ถมดินน่ะมันสิเหลือช่องว่างอยู่ประมาณส่ำนี้เจ้าถมดินเข้าไว้จักเดือนหนึ่งเนี่ยเจ้าลองเอามือเคลียร์ๆหานี่มีรากโผล่ออกมาเจ้าถมดินขึ้นมานี่รากตรงนี้มันก็ออกเจ้าถมดินมานี่รากตรงนี้ก็ออกเจ้าถมดินมานี่มันรากตรงนี้ก็ออก
ค่อยๆออก
มันจะค่อยออกไปเรื่อยๆอย่าเฝ้าเร่งให้มันออกยอด ให้มันอั้นยอด
ครับ
เวลามันออกมาเดี๋ยวผมจะหาต้นที่มันแนมเห็นชัดๆนี่นี่นี่อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นี่มันบางบางทีนี่ ไปจังสิ
อย่าเพิ่งให้มันออกหลาย
คันเฮาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไว้ให้เฮาเฮาเขาเรียกว่าแร่แร่หมัก มันสิบ่ฟ้าวออกจังซี่ดอกครับ
มันอ่าน
แต่เวลามันออกปุ๊บนี่ก้านนี่มันสิยาวมันสิจ้ะ
อืม
มันบ่มาสั่นจังซี่ดอก แต่พอมันงามแล้วมันไปต่อไม่ได้
นี่ครับ
อะไรที่มันไปต่อไม่ได้เราก็ต้องมาดูว่าในดินของเราเนี่ยมันมีอะไรที่มันไปไปช่วยไปช่วยส่งเสริมไม่ได้ต่อยอดไม่ได้ละก้านธูปเริ่มมาละ
นี่มาแล้วนี่ครับ
มาแล้วก้านธูปมาแล้ว
ความรู้ของเกษตรกรเนาะ
ก่อนก่อนจะเป็นก้านธูปนี่โคตรงามเรื่องบางเรื่องผมบ่ได้บอกว่าของเจ้าบ่ดีคันเจ้าบ่ดีเจ้าว่ากล้าปลูกบักทุเรียนปลูกของเต็มให้เต็มสวนผมบอกว่าก็ผมบอกว่ามันบ่มีผู้ใดใจใหญ่เกินเกษตรกร บ่มีก็สรรหา
สรรหาแมน
คือก็แค่ค่อยบอกว่าโอ้ยทุเรียนเจ้าไอ้บักอินทผลัมเจ้าคือเป็นสีอมอมฝาด
แมน
มื้ออื่นเช้ารับประกันอยู่ตลาด รุ่นขั้นรถ
ไปหาแนวมาใส่
<laughs>
สวัสดีครับประยุทธ์พระจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจอดอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบครับ จังหวัดสุรินทร์ครับผมพาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลง ผลไม้นะครับตามที่มองเห็นนั่นก็คือ อินทผลัมและก็ทุเรียนครับนี่อยากสอบถาม สวนกะเลาอินทผลัมหลังจากที่ได้ฟังอาจารย์พจน์ปัญญวรธรรมนะ ผ่านทางช่อง YouTube แล้ววันนี้ได้เจอตัวเป็นๆด้วยนะครับความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ดีใจหลายค่ะอืมภูมิใจ
ดีใจหลายดีใจปานใด
ดีใจสุดๆเลย <laughs> ดีใจจากคนตาบอดก็เริ่มลืมตาเห็น
นี่เป็นอย่างคือดีใจ เอาให้ขยายความในว่าตาบอดนี่ตาบอดแบบใด
เออ มันเหมือนคนทำเกษตรแบบเฮาบ่ฮู้ข้อมูลเฮาคลำ
อืม
คลำคลำคลำหาทีนี้เฮามีอาจารย์มาให้ข้อมูลคือคือดูดูของบ่าวยุทธ
ครับ
แล้วก็เจออาจารย์
ครับ
แล้วก็เลยโทรไปหาเราเราให้ข้อมูลอู้ปลื้มแฮงว่า บ่เคยฮู้
ครับ
เออพอได้ฮู้ก็เลยเออจักสิมีโอกาสจักครั้งไหมล่ะจะได้เจอกันว่ะ
ครับตอนฟังบ่าวยุทธเราเจอคลิปของอาจารย์พจน์ตอนนั้นนี่ เกิดอิหยังขึ้นที่เลยตัดตัดสินใจจับโทรศัพท์โทรไปหาอาจารย์
เรื่องปุ๋ยค่ะคือบ่ฮู้ว่าไอ้เฮาบ่ฮู้ว่าปุ๋ยนี่สิใส่ตอนใดปุ๋ยนี่สิใส่แบบใด
ครับ
พอฟังแล้วอาจารย์เพิ่นก็เออมันได้ได้ได้ฮู้หลายๆอย่างทั้งจุลินทรีย์ทั้งหยังถึงเฮาฮู้เฮ็ดแต่เฮาก็ฮู้บ่ฮู้ใช้เออก็เลยก็เลยยกทันทีเลย
อืม ยกทันทีเลย
ค่ะ
ครับ แล้วมื้อนี้ได้ได้เจอตัวเป็นๆได้เป็นจังได
โอ้ยปลื้ม <laughs>
ปลื้มอ๋อแล้วอาจารย์พาไปย่างชมสวนแล้วอาจารย์ได้เห็นตัวอย่างเนาะความรู้สึกเป็นจังได
กะมันมีอาจารย์แนะนำหลายอย่าง
ครับ
เออ ปุ๋ยหยังต่างๆอาจารย์ก็แนะนำการใส่จุลินทรีย์การหยังต่างๆก็โอเคค่ะ
ครับ
ก็สิเริ่ม
ก็สิเริ่มเนาะ
ค่ะ
เราคิดว่าในอนาคตข้างหน้าสวนของเฮาหลังจากที่อาจารย์ไม่เหยียบไม่ยามไม่ให้กำลังใจแล้วก็ได้นำผลิตภัณฑ์สารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่รวมถึงจุลินทรีย์หมักแร่ของอาจารย์มาใส่นี่
ค่ะ
คิดว่าอนาคตข้างหน้าสิเป็นจังได
คิดว่าน่าสิดีขึ้น
น่าสิดีขึ้น
จ้ะอยากให้อาจารย์มาเยี่ยมบ่อยๆนะสวนมันจะดีๆขึ้น
สามสิบกิโลมันก็ได้เดินก็ได้กินเลยไอ้พวกด้วงนี่ฮะมันเปิดมันเปิดแผลปาดให้แล้วเนี่ยนะ
อืม
อันนี้คือเชื้อรานั่น
อันนี้เป็นอะไรนะอาจารย์
เชื้อรา
ลักษณะมันจะเป็นยังไงอาจารย์
ก็สีขาวๆนี่แหละคือขี้กากขี้เกลื่อนเขาคือกันนี่แหละ
อ๋อนี่บอกครับ
<laughs> พวกนี้มันก็กำจัดด้วยบาซิลัสอย่างที่อาจารย์บอกเอาหน้าเอาน้ำหนาน้ำหนาน้ำหนาสิพาไปทางใดน้ำหนาเลยอ้าว
ทุเรียนนี่คือขันทดลอง
อืม
ขอโทษค่ะ
ตอนนี้อาจารย์จะพา
ต้นนี้ขันทดลอง ต้นนี้สถานที่จริงอยู่
เจ้าของสวนจะพาอาจารย์นะครับไปเดินเยี่ยมชม สวนอินทผลัม สวน กะเลาอินทผลัมนะครับอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบ
เอ้ยใช่ไหม
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
ที่นี่มีทั้งปศุสัตว์นะครับพี่น้องมีสวนยางแล้วก็มี
ต้นนี้ต้นนี้มันมันเป็นพันธุ์ที่ราคาสูง
ไม้ป่าด้วย
อืม
แต่สวนอื่นบ่ค่อยหลายแต่สวนนี้หลาย
พันพันอะไร
อ๋อ
อันเอตาหาร
อืม
วันนี้เจ้าของสวนดีใจ เป็นอย่างมากนะพี่น้องเขาเรียกว่า สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเฮือนนะพี่น้อง
นั่นแหละว่าขนลุก
ครับมื้อนี้ครูบาอาจารย์ได้เดินทางมา
<laughs>
เออดีใจแฮง
ให้กำลังใจพี่น้องชาวสวน
อันนี้อันนี้สวนของน้องเนี่ยจ้ะของน้องอยู่
ครับ
อ๋อ
พูนอยู่อำเภอห้วย
อืม
แต่ว่ามันไกลทาง
ครับ
ตัวนี้นั่นก็แม่นเมิดนะ
ทั้งเบิดจากไรก่อนครับ
ถ้ารวมรวมเมิดแล้วมันน่าสิตกอยู่ห้าสิบห้าสิบกว่าไร่
กี่ไร่นะ บ่หลายพี่น้องห้าสิบไร่ซ้ำไก่บินตก
อันนี้เห็นว่าเป็นเริ่มหาทุเรียนมาลง้
โอ นั่นเป็นก้าทุเรียนเตรียมไว้ครับ
ในกลุ่ม อันนั้นเตรียมลง
ทางบุญเป็นปศุสัตว์มีสวนยางนำ
ไปรับเขามา
โอ
กระสุนทั้ง้บุญล่ะครับ
โอ้นนทุเรียนบ่น่ะ
ค่ะ
ทุเรียนดิ
แม่นนี่กำลังเดินไปดูทางโน้น
ทางนู้นเป็นโซนทุเรียน
โอ
แต่ทางนี้เนาะ
้ เอา
นี่ค่ะเป็นโฮม
ห้าสิบไร่พี่น้อง นี่
กำลังเริ่มนี่ค่ะกำลัง
หน่อยๆนึงดอกแมวดิ้นตาย
ปลูกมีทั้งวงบ่อแล้วก็ขึ้น ขึ้นโพน
คัน ตีนะคะตีชมแนะนำ
อ่าเรียนรู้ไปน้ำกันครับพี่น้อง
มองน้ำเลิก
อยากหูหยังถามอาจารย์เลยครับ อ๋อ
ก็ก็ก็อย่างที่บอกเนาะคือเฮาปลูกเนี่ยมันบ่แม่นปัญหา
ค่ะ
ปัญหาคือให้มันครบห้าหกปีแล้วพวกเจ้าจะเจอปัญหาไอ้เนี่ยเจ้าที่เดินอยู่เนี่ยเห็นไหม
นั่นละ
อ๋อ
เห็นไหมตัวนี้คือทุเรียนเนี่ยเขาบ่ได้ว่าเขาอยากได้น้ำมากมายก่ายกองแต่เขาได้แค่เขาต้องการแค่ความชื้น
ค่ะ ค่ะ
มานี่ฝนตกปุ๊บขนางมันขัง
ครับ
นี่แหละคือปัญหาที่พวกเจ้าสิต้องแก้
ค่ะ
นี่แหละว่าเฮาสิแก้จังไดอ่าไอ้เรื่องปลูกปีสองปีมันบ่ใช่ปัญหาไงอ่าเจ้าลองบอกว่าอีกห้าปีสิบปีพื้นดินบางนี้มันสิเป็นจังได
อันนี้คือดินนี้จะมีปัญหาใช่ไหมอาจารย์
อ่าตัวดินบ่ได้มีปัญหาครับปัญหาคือน้ำน้ำถึงสิขัง
โอ้ใช่ใช่ใช่ พื้นที่คือน้ำขังโทษทีพี่น้องนะครับ
ครับคือดินบ่ได้มีปัญหา
อาจารย์แล้วในวงบ่อล่ะมันผมเพิ่งเคยเจอปลูกในวงบ่อ
ก็ก็บ่ใช่ปัญหาไงปีสองปีมันบ่มีปัญหาไง
เดี๋ยวคุณสิทุบออกอยู่
อ๋อ
อ่าหลังจากนั้นปุ๊บถ้าเอาดินมาเข้าใช่ไหมพอเอาดินมาเข้าปุ๊บอ่ามันต้องมีระบบน้ำออก
ครับ
น้ำออกที่ที่ค่อนข้างจะอันนี้ขึ้น
นั่นแหละดีใจอาจารย์มาแนะนำเรื่อยๆนี่แหละค่ะ
ครับ
อันนี้บริบทพื้นที่
ตัวนี้ระวังเด้อต้นนี้เด้อเนี่ยต้นนี้ระวังหน่อยนี่
ค่ะ
อันนี้ระวังเรื่องอะไรอาจารย์
เรื่องเดี๋ยวเอียกมันมันจะเป็นการทูบ ปุ๋ยเค
อาจารย์สังเกตได้ยังไงครับ
ปุ๋ยเคมีมันเยอะ มาต้องมาเถียงข่อย
ไปทางโน้นหรือไปทางนี้
อ๋อนี่นี่พี่น้อง
<laughs> ไปตั้งใดก็ได้
โฮมค่ะทางนี้โฮม
เออ
เป็นโฮมอย่าไม่เปียก
ครับ
อาจารย์ไม่ใส่ผ้าใบ ทางนี้ไม่มีน้ำ
อันนี้เป็นบริบทพื้นที่ที่มีน้ำขังนะครับพี่น้องไม่มีทางน้ำออก
ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีเฮาหนักไป
อันนี้อาจารย์ก็
มันเร่งยอดก็จริงแต่มันเร่งตัวอื่นนำ
แนะนำ
เพราะว่าเฮาเฮาบ่มีจุลินทรีย์ไปย่อยสลายมันเห็นบ่นี่เพราะมันได้ออกมาดอกเพราะมันออกยอดคักๆปุ๊บตัวนี้พอบ่มีจุลินทรีย์ย่อยธาตุอาหารอยู่นี่บ่มีจุลินทรีย์ไปย่อยปุ๋ยเคมีอยู่นี่มันก็ส่งงานต่อที่สองใหม่ที่สองมันต่อบ่ได้
เจ้าของแปลงแล้วนะครับ อืม อ๋อ
พอใหม่ที่สองต่อบ่ได้ปุ๊บ
มันก็เริ่ม
มันก็รอเปลี่ยนต้นใหม่นี่แหละ
เราเปลี่ยน
ต้นต้นนั้นก็รอเปลี่ยนแล้วนะ
ครับ
โอ้ยอยากว่าเลยเราเปลี่ยนหมดแม่
รอเปลี่ยนคือผัดมา
พัดใหม่กันไหม
<laughs> รอเปลี่ยนไม้
รอเปลี่ยนใหม่
รอเปลี่ยนต้นโอ้
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูว่าอาจารย์พาปลูกทุเรียนแนวนอนเป็นยังไง
พี่น้องเพิ่นปลูก ที่บ่าวยุทธมองเห็นตอนนี้คือบริบทพื้นที่มันเป็นน้ำขังนะครับ
สวนโขกน้องหน้าน่ะเดี๋ยวสิ มาอันข้อคำแนะนำอาจารย์นี่แหละพอดีเลย
วางสามวางสี่เดือนที่แล้วต้นนี้โคตรงาม งามวางวางสามสี่เดือนที่แล้วนี่ยังงามเลยต้นนี้
อาจารย์เคยมาเยี่ยมครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ตอนนี้เพิ่งจะลงได้แค่หกเดือนนะ
เออนั่นแหละวางสามสี่เดือนที่แล้วมันโคตรงาม
อ๋อ
ตอนอยู่ในเขา ตอนเย็นค่ะ
ว่าตอนนี้ตอนนี้มันเศร้าเริ่มงามเพราะว่า เรื่องบางเรื่องมันต่อยอดบ่ได้ ทุเรียนเจ้าซื้อมานี่มีแต่ต้นสามปีสี่ปี มันนั่งคัดตมาดอยู่หั่น
เรียนนาง
ก็นั่งคัดตมาดอยู่หั่นสามปีละ
เขาบ่ค่อยเข้าใจทุเรียน ค่ะ
แล้วอาจารย์ครับเวลาปลูกนี้ต้องตัดรากกดออก
คือเดี๋ยวผมจะอธิบายไปนั่งคุยกันแล้วจะบอก
เดินเดินชม อันนี้นี่ค่ะ เอาเอานี่ก่อนบ่ต้องไปหาแดด ต้นนั้นมันแดด
อืม
อันนั้นมันแดดค่ะฝั่งนั้น
ครับ
ฝั่งนั้นกับแมนแล้วต้นนั้นมันเป็นแดด
เห็นป่ะเนี่ยอ่ามาถ่ายรูปให้หน่อยเนี่ยมาถ่ายรูปให้หน่อยดินี่
อ๋อนี่นี่พี่น้องมาดูมาดูเอานี่
ใบเหลือบ่นั่นใบเหลือบ่นั่น
ดูอันดับแรกพี่น้องดูจากข้างล่างนะครับ
เออใบโกนบ่นั่น
ดูใบหล่น
ใบหล่นใบรู
ใบหล่นยอดไม่เดินพี่น้อง
หนอนกินหนอนกินจะหมดแล้ว
แล้วโดนหนอนกิน
ฉีดเลยบ่มีเวลาดูเลยหกเดือนแล้วมั้ง
โอ
ก็ผมบอกว่ามันบ่จำเป็นต้องฉีดครับ
้ นี่นี่นี่พี่น้องชัดเจนเลย
ผมบอกว่าจุลินทรีย์มันเฮ็ดให้ได้
ค่ะ
เดี๋ยว
นี่ละ
นี่บินออกแน่บ่
นี่นี่นี่ถ้าในกลุ่มเครือญาตินี่สุดยอดได
มาตัวนี้ ผมให้อีกได้รอบหน้านะคันแม่นเจ้าเติมปุ๋ยเคมีออก เดี๋ยวจักหน่อยกาดทุ่มก็สิขึ้น
มื้ออื่นเพิ่นไปเอาปุ๋ยอาจารย์แล้วอาจารย์ก็ต้องแนะนำ
อืม
ครับ
แค่นี้แหละก็โรยไป
น้องชายมา เออ
เอาน้ำมักฉีด
ค่ะ
อาจารย์ได้เจอแมลง
ทุเรียนนี่อย่าเฝ้าเร่งให้มันออกยอด ให้มันอั้น
อ๋อ
อืม
ยอด
ครับ
อันยอด
เวลามันออกมาเดี๋ยวผมจะหาต้นที่มันแนมเห็นชัด
มันมีแต่เหล็ก
จะเป็นทางโน้น
ๆนี่นี่นี่อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นี่ให้มันบางบางทีนี่
ใครคะ
ให้มันอันยอด
อ๋อ
ให้มันอั้นยอดจังซี่ไว้นี่นี่อั้นอั้นไว้จังซี่
อย่าเพิ่งให้มันออกหลาย
คันเฮาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไว้ให้เฮาเฮาเขาเรียกว่าแร่แร่หมัก
อ๋อ
มันสิบ่ฟ้าวออกจังซี่ดอกครับ
มันอัน
แต่เวลามันออกปุ๊บนี่ก้านนี่มันสิยาวมันสิเด้อ
อ๋อ
มันบ่มาสั่นจังซี่ดอก
โอ
อื้ ม
มันสั่นจังซี่เพราะปุ๋ยเคมีไปเร่งให้มันออก
ปุ๋ยเคมีเพิ่งใส่ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ
อืม หนักอยู่แค่นี้
อะไร
อาทิตย์หนึ่ง
แนมตาเดียวก็หูนะ <laughs> มันเถียงผมมาได้
เออ
ใส่ได้อาทิตย์หนึ่ง
เจ้าของแปลงบอกว่าหนักเคมีนะครับ
พอมันเร่งปุ๊บ มันออกมาปุ๊บ ยอดมันแหลม
อืม
อืม
เห็นบ่มันต่อไปมันต่อไปมันมีโอกาสขึ้นก้านธูปได้
ค่ะ ใบใบมันเรียวๆเนาะ
ธาตุอาหารมันคงค้างหลายมันมีตัวมาเฮ็ดให้มันมันก็ดูดมามันก็ส่งต่อบ่ได้เพราะมันบ่มีตัวจุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลาย
นั่นก็พื้นที่ทุเรียนผ่าน
ครับอืม
อาจารย์ดูมดอาจารย์มดขึ้นข้างบนเลยอาจารย์
เออนั่นละ
นู่นนะ
ต่างคนต่างไปหา
นี่
เดี๋ยวจะสารพัดเห็นไหม นี่คือคือตอนนี้เฮาเริ่มเฮาเริ่มหูเห็นบ่นี่ปกติมันบ่แหลมจังซี่เด้มันสิเป็นอันนี้มันสิต้องเป็นอันๆจังซี่มันต้องทำมันอันๆจังซี่หมายถึงมันสิต่อยอดตัวที่สองตัวที่สามได้
ครับ
อันจังซี่ปุ๊บมันมีโอกาสเป็นการถูก
โอ
แนวทางแก้ไขค้รับอาจารย์
ก็ตอนนี้คือแนวทางแก้ไขก็คือพยายามลดเคมีโดยเอาเคมีไปหมัก
หมักไว้
หมักเอาไปหมักสะก่อนถ้าจะใส่
ครับ
ถูก
หมักรวมกับปุ๋ยของอาจารย์
อ๋อ
ของอาจารย์
สมมุติว่าสมมุติซื้อปุ๋ยอาจารย์มาปุ๊บนี่ถ้าเราอยากใส่เคมีเข้าไปหมักกันก่อน
ก็ ไปหมักอย่างเดียวครับ
อ๋อ
อย่ามาใส่
อย่าไปใส่
มักโดนบ่คะเนี่ย
เอาโควิดหนึ่ง
โควิดหนึ่ง
โควิดหนึ่ง
จักมือ
โควิดหนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดวัน ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่
เออ
ครับ
มือมืออ๋อ
โควิดกะเฮาติดมาแล้วเจ็ดมือเขากักเฮาอีกสิบสี่มือ
สิบสี่มื้ออ๋อ
เออ <laughs>
อ่าคันมักได้ด้วนกว่านั้นกะได้แห่งดี
เออ ครับ ครับ
เออ
อาจารย์เจอปัญหาแล้ว
อย่าง
เห็นต้นที่สามนั่นแหละสวยอาจารย์ลอง
เออเอออ่ามามัน
นี่พี่น้อง
อ๋อเห็นว่าเพื่อน
ปลูกเป็นแถวเลยนะครับ ด้านล่างที่มองเห็นเป็นขี้ไก่แกบเต็มเลยนะครับ
ก็ไม่เห็นแต่ไม่เห็นต่างกันสักอย่างนะ
เอาแกลบ
เห็นไหม
อ๋อแกลบเปล่า
ก้านนี่มันอยากสิออกไปไกลกว่านี้เด้ก้านมันอยากมันอยากสิ
แบกมาเทเลย
อ๋อ
พุ่งแบบหูรับทำไมแต่มันพุ่งบ่ได้เพราะว่าเคมีมันสั่ง
ค่ะ
พอเคมีสั่งแบบนี้ตัวเคมีนี่พอมันสั่งมาแล้วปุ๊บมันสั่งมันเหมือนกับแบบสั่งคำสั่งแบบฟ้าวไปนะ
ค่ะ
ฟ้าวออกฟ้าวออกสิ
เปล่าออก
ฟ้าวออกฟ้าวออกมันมันบ่ค่อยให้ไปเรื่อยๆเด้มันฟ้าวส่งไม้กันเห็นป่ะ อันนี้ก็คือ พยายามเอาเคมีเข้าไปหมักนั่นแหละครับแล้วกับใส่ปุ๋ยครับ
อยากใส่เอาเคมีหมักหมักกับปุ๋ยอาจารย์นั่นแหละ
นะครับ
เออ
ก็คือปันนี้ใส่เฮาก็ใส่อยู่เรื่อยๆ
แต่แต่ค่ะไอที่ปลูกเนี่ยถูกว่าอาจารย์
บ่มีปัญหาดอกครับเรื่องปลูกผมบ่ได้ห่วงเรื่องปลูก
บอก
เพราะว่าคันปลูกจังไดคันมันอยู่เหนือโคกจังซี่มันสิบ่ค่อยมีปัญหา
อืม
ค่ะ
มันสิมีปัญหาแน่แต่พวกเนี่ยพวกบ่อยู่ต่ำๆอ่ะเออ
อ๋อ
คันพวก
ตอนนั้นตอนนั้นคันทดลอง
ครับ คือกะคันทดลองแล้วคันสิเปลี่ยนใหม่ก็คือยกโคกจัง
ครับ
ยกโคกค่ะ
ซี่นะครับครับแล้วก็หาวิธีเอาน้ำพวกนี้ออกแค่นั้นเอง
ไปสหาดิน หาดินถม
ครับ
ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
คือตัวนี้ก็จะมีปัญหาประมาณทุเรียนประมาณแปดปีเก้าปีสิบปีจะเริ่มมีปัญหาทันที
โอ้เขาไม่
เนื่องจากว่า
สามันมีได้แต่ว่าเราต้องอยู่โคก
ระยะ ระยะสากับตัวต้นทุเรียนนี่หากมันมีโอกาสถึง
เออ อย่าให้ไก่ เออมันถึงหมูมันก็
คันเดดูดน้ำลงสาได้แล้วปุ๊บแล้วปัญหาโรคก็ตามมาอีกอย่างหลายเลยเด้
อ๋อ
ก็พยายามกันขุดสาต้องขุดออกไปอย่างน้อยตั้งห้าหกเมตร
อืม
ห้าหกเมตร
ครับ
ตัวนี้ก็บ่ได้สิไปถมอีกซะล่ะ
จะเอาอย่าเอาไก่ข้างหลาย อืม กัน
การวางโครงสร้างก็สำคัญนะครับพี่น้อง
คือคือวางปัญหาปัญหาเรื่องปลูกนะมันบ่แม่นปัญหามันปัญหาเรื่องการดูแลรักษาในอนาคต
ค่ะ
ครับ
ต้นทุเรียนเจ้าขึ้นไปเนี่ยสมมติว่ามันใหญ่สับต้นยางพาราเนี่ยเนี่ย
อืม
ยิ่งมาปลูกทุเรียนกับยางพาราไก่กันนี่ยิ่งระวังเรื่องแมลง
มั่งออก
เห็นไหม
สิม้างออกแล้ว
ครับ
แต่ก่อนมันเป็นสวนคนอื่น
ครับอ๋อ
ตัวนี้เป็นสวนเฮาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็สิม้างออก
คือเรื่องเรื่องอย่างอื่นพวกเจ้ามันบ่อึดมันขาดอยู่แค่ว่าวันเวลาที่การที่เฮาสิใส่ต่างๆ
ค่ะ
อ่าตอนนี้เฮาปล่อยโครงสร้างได้พอปล่อยโครงสร้างได้ปุ๊บตอนนี้วันเวลาของมันคือการใส่ปุ๋ย
ค่ะ
เฮาบ่จำเป็นต้องไปอัดมัน
โอ
ก็คือว่าข่อยให้เจ้าหาจานกินแมลงให้หมดเด้อเขาเจ้า
้ โอ้
เห็นนะมันก็กินได้ซ้ำเฮานั่นแหละครับมันก็บ่ได้เกินเฮาดอก
เออ
โอ้ยอาทิตย์นี้ก็ใส่ไปจักถ้วยนึงสัก สองสาม โลอาทิตย์หน้ามาก็อีก สองสาม โลเพราะเจ้ามีระบบน้ำให้มันอยู่แล้วสิพี่ยานที่หยังเห็นบ่เจ้าใส่ไปเขาก็ได้กินอยู่เรื่อยๆเติมเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้อันที่เฮาเติมเนี่ยมันบ่ได้เติมแต่ปุ๋ย
โอ้ อืม
เจ้าได้จุลินทรีย์สิบห้าพ่อดอกเจ้าได้ทั้งยาคุมโรคยาคุมโรคทั้งดินคุมโรคทั้งใบคุมสารพัด
อืม ครับ
ฝากความหวังที่อาจารย์นี่ล่ะ
ปกติ มันบ่กล้าเข้าดอกครับไอ้พวกแมลงไปกินยอดนี่เห็นบ่ต้นนี่เห็นบ่จนเจ้ามันสิบ่มีทางยิ่งกว่า
จ้ะ นี่นี่ละตัวนี้ละโอ้
นี่พี่น้องดู
เด็กกับหน้าท้าเลยนี่
น่าสงสารทุเรียนมาก
เห็นบ่ พอเจ้าเลี้ยงมันปุ๊บมันก็ออกมางามตอนนี้นี่พอมันงามแล้วปุ๊บมันเป็นตามคือผมบอกว่าล่ะ
ดูใบครับ อ๋อเนี่ย อาการออกก้านธูป
เป็นการถูก
เห็นไหม
โอ้เนี่ยแม่เตี้ย
อืม
ก็แค่นี้เอง
เออ
มีหมดครอบนี่มันแม่งมาสิมาไหลหมดอยู่นี่
หมดโอ้หมด นี่มีห้องหมดไง
หมดนั่งหมดครอบเลย
เออเออเอา
นี่พี่น้อง
ระวังเด้อ
เห็นป่ะ
ก้านธูป
หมดลิ้นหมดลิ้น
เนี่ย เนี่ยคันบางต้นมันได้มันได้จุลินทรีย์หลายจังต้นนี้มันมีจุลินทรีย์หลายเห็นบ่ยอดมัน
ดู
อืม
ออกมาตัวนี้คันเจ้าอั้นได้นี่คันเจ้าอั้นได้มันสิบ่ค่อยออกแต่ตัวนี้
อืม
อืม
เนื่องจากเคมีมันอัดให้ทั้งทั้งขี้ไก่ทั้งมันอัดปุ๊บนี่เดี๋ยวมันยืดปุ๊บแป๊บเดียวคือใบทุเรียนมันบ่ใหญ่ใบทุเรียนของเขานี่สามนิ้วผมเด้ประมาณ
อืม
สามสี่ นิ้วใหญ่ๆแล้วยาวนี่ยาว
ตัวตัวนี้ตัวนี้จุลินทรีย์มีแน่
นี่มีแน่เห็นนะมันก็เลยเป็นคนละยอดแน่
เนาะมันสีสีมันกัน
อ่ะ ต่างกัน
เนาะ
อ่ะ
คำว่ามีแน่คือยังมีอยู่หน่อยนึงพอพอเขาได้
ยังมีอยู่หน่อยนึง
บ่มีแต่เคมี
บ่
อ่า
อ่า
ถ้าถ้าพี่น้องเขาใส่อ่าปุ๋ยเคมีไปแล้วอาจารย์แล้วก็ตอน
ใช่ครับ
อ่า
เนี้ยใส่แต่อ่าจุลินทรีย์ไปได้ไหม
ก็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 เอาจุลินทรีย์ของเราเนี่ยใส่ไปก่อนตอนแรกอย่าเพิ่งไป
ภายหลัง
ครับ
อย่าอย่าเพิ่งไปหมักปุ๋ย
เป็นมาให้
ค่ะ
เพราะในในในของอาจารย์
ใช้ของอาจารย์ก่อน
เพราะว่า
มันมีปุ๋ยเคมีอยู่แล้ว
อ่า
ก็คือมี N อยู่หนึ่งกว่าๆมี P อยู่ประมาณสองกว่าๆมี K อยู่ประมาณสามถึงสี่คือมันมีมันมีเพียงพอสำหรับเด็กน้อย
ที่นี่ของอาจารย์นี่ปุ๊บเนี่ยหนูสิเริ่มแบบไหนอะ
ครับ
ก็เอามาใส่เลยครับเนี่ยต้นขนาดนี้ก็ใส่ประมาณห้าถึงสิบโลได้นี่
สารปรับปรุงดินนะบอก
ครับห้อยไปเลยครับ
โอ้ไปเลยโอเค
ประมาณห้าโลถึงสิบโลแล้วแต่แล้วแต่สิ
ที่ ที่ว่าน้องไปเอานี่
ครับก็ห้อยไป
ค่ะโอเค
เบิ่งว่าประมาณห้าถ้วยถ้วยหนึ่งมันก็ประมาณกิโลหนึ่งอยู่แล้วถ้วยแกงเฮานี่เฮาก็ใส่ประมาณสี่ห้าถ้วยห้อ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 ยเพื่อให้พวกเนี่ยมันมาเอาปุ๋ยเคมีที่มันค้างอยู่นี่
อ่า ค่ะ อ๋อ หลังหลังจากนั้นโดนว่าจะเดินเริ่มฉีด
ประมาณบาดนี้เบิ่งใบพวกนี้ ว่าใบอ่อนที่มันแตกเป็นใบนี่นี่มันเป็นเรื่องใบพวกนี้มันเริ่มเขียวพอมันเริ่มเขียวปุ๊บบาดนี้เฮาเบิ่งปลายมันว่าปลายมันเริ่มตั้งอัน
ค่ะ อ่ามันเริ่มเขียว อ๋อ
เพิ่มเข้าไป
เพิ่ม
เฮาต้องการให้มันหยังตอนนี้ให้มันใหญ่
ใหญ่
เห็นป่ะ
อืม
ใหญ่แข็งแรง
เจ้าสิบอกสี่เดือนห้าเดือนให้มันกินเทื่อนึงมันสิใหญ่เจ้าบ่
บ่ใหญ่
นั่นแหละ เห็นป่ะเดือนนึงเจ้าก็ค่อยๆทยอยใส่ที่ผมบอก
ค่ะ
เดือนนึงก็ใส่เทื่อนึงคือว่าสิบกว่ามื้อยี่สิบมื้อเจ้าก็มาอ้อยมันอยู่เรื่อยๆยิ่งเติมไปเท่าใดดินเจ้าก็เริ่มเขียวแหล่ปื้อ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 ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็ใส่เยอะขึ้นหรือว่า
เพิ่ม
เอา
ปริมาณเท่าเดิม
แต่ก่อนนี่ลูกไอ้อีเดลาอีลาลาตอนแรกๆมันกินข้าวได้เป็นถ้วยบ่
เด็กน้อย เขาสวยน้อย
เดี๋ยวนี้ถ้วยนึงมันก็บ่อิ่มจักหน่อยนี่สองถ้วยเจ้าก็สิยากแล้วทั้งข้าวต้มขนมอีกคือกัน ลักษณะคือกันเป๊ะเออมันใหญ่กว่านี้ปุ๊บเฮาก็ต้องเพิ่มเป็นสิบแล้ว
ค่ะ
มันใหญ่กว่านี้ก็ต้องเพิ่มเป็นสิบสี่ สิบห้า
อ๋อ
เฮาอยากได้หยังมัน
ค่ะ
แต่อยากได้หมากผลมัน
แต่ใช้ใช้เยอะคือไม่มีผลเสีย
มันไม่ได้มีผลเสียเพราะมันเป็นจุลินทรีย์
แต่ว่าจะสะสมจุลินทรีย์ไป
บาดนี้จุลินทรีย์มันสะสมไว้เพียงพอบาดนี้พอมันใหญ่ขึ้นมาปุ๊บต้องเอาปุ๋ยไปหมักแล้วเพราะว่าธาตุอาหารมันสิเริ่มบ่พอได้บัดนี้กินข้าวสองถ้วยได้ได้ลูกเจ้าอะ
อืม
เห็นว่ามันก็คือกันเพราะว่าจุลินทรีย์มันสร้างเคมีเฮาบ่ได้เฮาก็ต้องไปเอาจากท้องตลาดแต่ว่าธาตุเสริมธาตุรองต่างๆมันอยู่ในน้ำหมัก มันบ่ได้กินหลายไปเนี่ยมันกินแค่ ศูนย์จุดศูนย์ เอาเอาอีหลาไปไปหยอดไอไอโอดีนเขาหยอดเป็นหลอดให้ลูกเจ้าบ่
หยอดนิดเดียว
เขาหยอดนิดเดียว
บ่เคยไปหยอดดอกบ่ได้เลี้ยง
เออเห็นไหมเขาไปหยอดแค่แปะเดียวเห็นไหมเนี่ย เขาบ่ได้ให้มันตักเป็นซ้อนกินเนี่ย
เออ
พวกธาตุเสริมทุกตัวมันกินแค่ ศูนย์จุดศูนย์
หลอดหนึ่งเขาหยอดแต่ตั้งหลายคน
ก็นั่นไง เผลอๆเนี่ยมดนี่ใส่แค่สลิงเดียวมันก็มดเดียวนี่
อ๋อ
เห็นว่าบางถาด
บางค่ะ
ผมก็ใส่ในให้แนะนำมักให้แล้ว เห็นว่าพวกเจ้าก็เอาตัวฉีดทางใบเพื่อบ่ให้มันขาดธาตุอาหารเสริม
ค่ะ
บะเวียเหล็กสังกะสีทองแดงโมลีเนนัมแมงกานีสอ่าคลอรีนนิกเกิลรวมทั้งกำมะถันรวมทั้งโบรอน
อืม
โบรอนเขาต้องสะสมมันไว้ว่าสันมันออกดอกปีแรกมันสิดอกร่วง
เคยได้ยินแต่คำว่าบัวหลอดมันคืออีหยัง
เออโบรอนคือ
ได้ยินได้ยินแต่คืออีหยัง
โบรอนคือสารที่ทำให้การติดดอกออกผลและทำให้ขั้วเหนียว
โอ้ได้ยินได้ยินกลุ่มไอ้ปลูกปาล์มเขาเอากัน
เออมันอยู่ในหยัง มันอยู่ในต้นกล้วย
อ๋อ
อยู่ในแกนใส่มันย่ามเขาตัดเครือไปกินแล้วอยู่ในแกนมันนั่น
อุ้ยบ่อึดต้นกล้วย
เออเจ้าก็มาหมักไว้
ค่ะ
มาหมักแล้วไปเฮ็ดหยัง
มีมีในตัวอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์
มาเฮ็ดหยัง
มี
หรือว่าเฉพาะในต้นกล้วย
มีต้นกล้วยตัวเดียวและอีกพวกหนึ่งก็คือในต้นมะพร้าวต้นปาล์มต้นหมาก
ต้นกล้วย แกนกล้วย
เห็นไหม พอให้เจ้าหมักแล้วจะไปเฮ็ดหยังต่อ
เออเอาไปทำอะไรต่อถ้าหมักแล้ว
ไปหยักแล้วไปเฮ็ดหยังต่อ
มักแล้ว
เออ
<laughs> อย่าถามมันงง
เอาเอาตั้งไว้
โยนใส่หยัง
ฮะ
ไปโยนใส่ใส่
โยนใส่คอก
คอกงัวอย่ามาโยนใส่ต้นไม้โยนใส่เมื่อปีเมื่อสานก็บ่ใหญ่ดอก
โยนใส่คอก
ให้ไปโยนใส่คอกงัวเพื่อให้มันไปย่อยสลายมูลสัตว์
ค่ะ
เสร็จแล้วมูลสัตว์นั่นมันมีจุลินทรีย์ส่วนหนึ่ง
จุลินทรีย์ส่วนหนึ่งค่อยเอามาใส่
มันก็ไป ประยุกต์ของมันเอง
อืม
ธาตุอาหารมันจะเกิดในมูลสัตว์
อ๋อ จำไว้หมักยอมาใส่หมักย้อนใส่ก่อน
เห็นนะหลังจากนั้นเจ้าจะบอกว่าอู้อาจารย์ขี้งัวใส่อีหยังกะงามแต่อันนี้ใส่กะงามอันนี้ใส่กะงามแม่นบ่บัดนี้ของขี้งัวมันบ่มีแหล่ของอาจารย์มันมีแหล่เห็นบ่เจ้าก็ตักขี้งัวมากันเพราะท่านได้ใส่ก็เอามาหมักของอาจารย์อีกเห็นบ่ใส่เคมีเข้าไปอีก
แน่น อ๋อ หมักกับของอาจารย์ โอ้
เก่งกว่าอาจารย์ตัวบัดนี้
มีทางรอดแล้ว
มีทางรอดแล้วเห็น
มีแล้วมีแล้วมองเห็นแล้วมองเห็นแล้วเนาะ
เห็นบ่พอเก่งกว่าอาจารย์ดอกปุ๊บอาจารย์เจ้ามาเหยียบสวนข่อยเจ้าจะบ่ต้องมาดอกเด้อสวนข่อยบัดนี้
ค่ะ
<laughs> แล้วข่อยสิเปลืองเขา
เริ่มเห็น เริ่มเห็นแสงปลายอุโมงค์แล้วนะ
เห็นนะ
เออ
เออ
คือเรื่องบางเรื่องผมบ่ได้บอกว่าของเจ้าบ่ดีคันเจ้าบ่ดีเจ้าบ่กล้าปลูกบักทุเรียนปลูกของเต็มไร่เต็มสวน
อืม
อาจารย์เคยได้ยินคนเขาว่าสเปะสปะบ่
เอาก็ผมบอกว่าก็ผมบอกว่ามันบ่มีผู้ใดใจใหญ่เกินเกษตรกร
อืม
บ่มีก็สรรหา
สรรหาแมน
คือก็แค่ข่อยบอกว่าโอ้ยทุเรียนเจ้าไอ้บักอินทผลัมเจ้าคือเป็นสีอมอมฝาด
แมน
มื้ออื่นเช้ารับประกันอยู่ตลาด รุ่นขั้นรถ
ไปหาแนวมาใส่
เอาอินทผลัมยอดมันคือบ่ถอดอ่ะ
<laughs> เออเห็นจังไหนไปใส่
ต้องไปเอาปุ๋ยแล้ว
เออ